ก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องสายแจกผมจะมาวิ่งหนีหนูท่อกันนะครับ ใช่ ผมจะวิ่งหนีหนูท่อ ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันเล่นยังไง แต่ผมเล่นมาก่อน มา ไป ไปกันเถอะ คือโดนเกหลังนั่นแหละ ผมต้องเร็วๆ speedrun เลยอะ ชี้ที่หนึ่ง กุญแจ ปีนบนก็ได้นะ ส่วนมากต้องปีนบน ให้เราตกเราก็เจอแล้วทุกคน ตกปั๊บ นี่ อ่านมา แต่ตรงนี้ผมขี้เกียจเดิน เฮ้ย มันเนี่ยมันขี้เกียจเดิน คือมันช้าตรงเนี้ย โอ้ เพื่ออะไร ขอตัดไปตอนถึงเลยละกัน ตัดแป๊บ ถึงละถึงละถึงละ ชี้เอ๊บ ไม่น่าลืมบอกว่า ทัน ไปอีก อีกโอเค ไม่อยู่แถวนี้เลยทุกคน เจอแล้วมั้ง เฮ้ย เรื่องนี้ไง เอ๊ะ มันตามผมมาอยู่ ไอ้หนูท่อ เฮ้ย
เฮ้ย ฮะ ทำไมคนไทยชอบเล่นไข่ร้อน ผมนี่ไม่เข้าใจเลยจริง
ลืมหยิบบ็อกซี่โคล่าโหของโปรด ต้องต้องหยิบหน่อยละ
ไม่เจอใครร้อนไม่เจอใครร้านเลย
เล่นเอาชีสกันหน่อย เริ่มมัน jump scare ผมนะ โอ้โหแต่ก็ jump scare ผมเลย เฮ้ยมันหลอน มันไม่ได้หลอนหรอกมัน jump scare คือหลอนแหละแต่ว่ามัน jump scare ได้ไอ้หนูท่อระบายน้ำอ้วน กูแค้นมึง มันไม่อยู่ใช่ไหมเฮ้ยเธอช่วยตกใจเพื่อนด้วย
เนี่ยโอ้โห แหมสไนคมอีก สวย
ชึบ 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 เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่าผมจะมาผิดด้านต้องด้านนี้ เจ็ดอัน ต่อไปก็อยู่แถวๆนี้แหละ ตั้งคิดมา
เฮ้ยฮะ โอ้เจอใครร้อน
ทางไหนทางไหน
โอ้เหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย
โอเคทางนี้ เดินมาเลย
สงสัยมานานแล้ว
อ้วนเอ้ย ไป
ทำไมคนไทยไป
ไว้เกียน
อยู่เอาตัวรอดกัน ว่า
เหนื่อยว่ะ อันนี้ก็น่าจะเอาไปแล้วนะ
เจอใครรอด
อุ้ย ฮะ อ้าเพื่อนล่อมันทำไม
โอ้มีเกียร์ไคลอนอี
เพื่อน เอ็งไม่น่าล่อมันมาเลย ยังไม่รู้เลยโหได้ได้ได้ ทำไมตัวผมสูงขึ้นแปลกๆ แอบทางนี้ อืม มันอยู่ไหนมันอยู่แถวแถวแถวนี้แหละ ผมจำไม่ได้ เฮ้ยหนูชอบระบายน้ำ จบละ
มึงโดนยิงกับกูเป็นบ้า
จบแล้ว ใช้เวลาหกนาที จบ
เอฟคาร์ลอส
โอเค คลิปนี้สั้นหน่อย ใช่โอ้ย ง่วง อืมทางนี้ เดี๋ยวมันจำสแกร์ผมแล้วมันก็ได้ผมเรื่อง โอ้ยหนูไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยเอา กูโดนไข่ร้อนอีกแล้ววะ
ไปดีกว่า เออมันไม่ตามมาใช่ไหมเนาะ
ไข่ร้อนอีกแล้ว เอาไปกูกินด้วย
อิว มาไปไปไป ไปได้จบ
มันล็อก
อีเอา
ยิงกันน้องมันอ่ะ
ง่ายๆเลย น้ำสแกนคุย
อะไร
เรียบร้อย
เอออะไรแล้วไงไปอ่ะ
ขอบคุณครับที่รับชม